เก็บของกลับบ้านครับพี่น้อง ครับผม อันนี้บ่ทันใส่ ใส่แล้วก็ไปเก็บไปซัก เก็บไปซักบ้านพี่น้อง วันนี้เวลาจะเที่ยงแล้วนะครับ กลับบ้านเพราะยังตีพี่น้อง ยายเสียแล้วนะครับ โทรก็บอกตั้งเมื่อคืนนี่ครับ ยายเสียแล้วนะครับผมจะกลับไป งานศพยายก่อนนะครับ จะกลับไปงานศพยายก่อนน่าจะเผาเสร็จค่อยจะกลับมานะครับผมเพราะว่าเพลงผมกับ ซ้อมหมดแล้วแล้วครับซ้อมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะผมรอแตะรันสคริปต์นะครับ รอแค่รันสคริปต์ กลับบ้านไป เผาย้ายนะครับผม ไปส่งดวงวิญญาณยายก่อนนะครับ พี่น้อง เหตุการณ์ที่บ่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้นะครับผม ผมก็ตื่นมาแล้วครับผมผมก็ สิขึ้นไปลาบอดแล้วพี่น้องวันนี้ ลาบอดนะครับผม สิบอกแล้วนะครับผมรอแต่รันสคริปต์พี่น้องครับผม เพลงผมก็รอรอรันสคริปต์อย่างเดียวนะครับผม เพลงก็ซ้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม รอรันสคริปต์นะครับ รอรันสคริปต์พี่น้อง เราจะเผาเสร็จกับกลับมาเลยนะครับพี่น้อง อ่ะนะครับผมเดี๋ยวขอตัวเก็บของขึ้นรถนะครับไปลาบอสก่อนครับไปขอล่างเพิ่นจักสองมือสามมือครับ สวัสดีพี่น้องยังเป็นทางการนะครับผมตอนนี้ก็ได้ขึ้นไปลาบอสแล้วเรียบร้อยนะครับผม คันที่โทรบอกคันที่แชทบอกมันก็บ่คักใจพี่น้องนะครับผมก็เลยได้ขึ้นไป จากงานเขาบ่ได้ซ้อมบ่ได้เร่งเปิดวงอิหยังก็สิบ่ได้ยากปานนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าคันบ่ไปก็บ่ได้พี่น้องเพิ่นก็เลี้ยงผมมาแต่น้อยคือกันนะครับผมสำหรับยาย เพิ่นก็ดูแลผมมาแต่น้อยกันตั้งแต่ผมอยู่กับพ่อ บ่ไปก็บ่คือพี่น้องนะครับผมพี่น้องก็โทรตาม ตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่ห้าทุ่มพี่น้องครับ ญาติพี่น้องป้าลุงโทรนำมามาเอิ้นเอ่อบักนิ้งมาสินะ ก็จะปรึกษากันอีหยังหลายๆอย่างพี่น้องครับผมเพื่อจะได้เผากันเนาะ ตายเมื่อคืนก็น่าสิอยู่อีกจักสอง คืนนี้กับคืนมื้อคืนมื้อคืนมื้อนี้มื้ออื่น เบิ่งสิตกป่ามื้อใดก็ลอง ค่อยว่ากันพี่น้องครับ แต่ผมขึ้นไปหาบอสบอสบอกว่าซ้อมใหญ่วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับผมยังไงก็ต้องมายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับผม แต่ผมก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ผมคือเก่าพี่น้องเพราะว่าซ้อมใหญ่ก็คือซ้อมใหญ่เพราะว่างานเราวันที่ยี่สิบเก้าพี่น้องต้องซ้อมใหญ่ บอสขึ้นไปบอกบอสเมื่อกี้บอกบอสว่าจะไปไปเผายาย บอสว่ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเด้อไอซ้อมใหญ่ผมก็เลยบอกว่าสำหรับเพลงผมนะผมซ้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมซ้อมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้แค่รอรันสคริปต์นะครับผมพี่น้องครับ วันนี้ก็สิได้เดินทางพี่น้องครับเพราะว่าก็สิไปปรึกษาอิหยังกันหลายๆอย่างบ่ว่าสิเป็นป้าเป็นลุงเป็นพี่เป็นน้องเป็นยาย ยังที่เหลืออีกอยู่แล้วก็ อ่าสิเฮ็ดจั่งใด แบบใดนะครับผม ต้องเราปรึกษากันอีกนะครับผมหลังจากผมไปถึงนะครับผมเพราะว่าแต่เช้ามานี่ก็เป็นสิบสายแล้วโทรนำนะครับผมผมก็ เพิ่งตื่นเมื่อคืนก็นอนบ่ค่อยหลับปานใดคิดนำเลานะครับผมคิดนำผู้ผู้ผู้เพิ่นตายนะครับผม เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศตอนถึงบ้านให้เบิ่งอีกว่าจะเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งบรรยากาศเดินทางกลับบ้านไปงานศพยายครับ มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้เข้าบ้าน บ่ได้เด้ทั้งซอยนี่เพิ่นกางเต็นท์ไปเลยนะครับผมเพราะว่าบ้านยายกับผมมันติดกันเลยนะครับผม ติดกันเลยคือผมมันถัดจากยายไปอีกหลังหนึ่งนะครับผมแล้วก็ทางซอยเข้าบ้านผมเนี่ยคือตั้งกางเต็นท์ไปเลยนะครับผม ขอบคุณบอสด้วยนะครับผมที่ ให้กลับมานะครับผมแต่ว่าเรามีนัดซ้อมกันยี่สิบ หกยี่สิบเจ็ดครับผมซ้อมไง ได้จอดซื้ออันของฝากมาให้ผู้เฒ่านั่งเฝ้าศพพี่น้อง ซื้อ ข้าวหลามมาให้ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าที่เพิ่นนั่งเฝ้านั่งหยังอะนะนะครับ ฮอดแล้วพี่น้องบัดเนี้ย เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศไปไหว้ศพยายก่อนนะครับผมแล้วก็เตรียมตัวเตรียมหยังสวดอภิธรรมคืนแรกคืนนี้นะครับผม ขอบคุณน้องอ่าน้องบิวอาจารย์บิวมือกลองด้วยครับผม ร่วมบุญมหาลอยนะครับผมที่จะส่งดวงวิญญาณยายขึ้นสู่สวงสวรรค์ขอบคุณอาจารย์บิวด้วยนะครับเดี๋ยวขอบคุณพันเฟซบุ๊กอีกทีหนึ่งนะครับผมไปพี่น้องลง ด้านล่างไปไหว้ศพยายครับ ในข้าวหลาม ข้าวหลามมาไฟผู้เฒ่านะครับ มาฮอดแล้วนะครับพี่น้อง เข้าไปข้างในนะครับ อันนี้จะเป็นรายชื่อของคนที่จะสวดอภิธรรมศพนะครับผม ที่กำลังเขียนนะครับพี่น้องครับ กำลังเขียนรายชื่อนะครับ ผู้ที่สวด <laughs> เขาโทรบอกตั้งเมื่อคืนนี่มาไม่ได้ยังมากำลังนั่นอยู่นะครับ ตรงนี้ผู้ช่วยเขียนอยู่นะครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ช่วยเขียนรายชื่อ ลงไปน้ำทินกรโพธิคำ
เอาพ่อรึเอาหยัง พ่อตั่วเนาะ
โอ้จะมาพ่อเถอะ
เอา
เป็นหลานเนาะพ่อยังไงเหรอ
บ่แม่น เวลาเราเขียนนะ คือคุณเนาะ เอาคุณเนาะ
คุณทินกรโพธิคำมันละ
อา
ก็ลงรายชื่อสวดอภิธรรมพี่น้องครับผม ขอหลามขอหลามมาแจกผู้เฒ่านะครับผมเดี๋ยวขอเบื้องด้านใน ตอนแรกครับผมก่อยนะ พี่น้องก็มาเต็มเลยพี่น้อง พี่แบบจังบักหนุ่ยแต่ว่าหลายคนโทรบอก <laughs> หลายคนโทรเป็นสิบคน นี่ยายนะครับผม เป็นหยัง ยายนะครับ ตอนนี้ก็คือหน้างานศพนะครับ <laughs> นี่นะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไหว้ศพยายก่อนนะครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นหม่องสวดอภิธรรมศพคืนแรกนะพี่น้อง นี่นะครับผม อืม เราจะ
เดี๋ยวมันฮอดเถอะเถอะเหิง
ฮอดเดี๋ยวนี้จอดรถเดี๋ยวนี้ไหมนะครับผมพี่น้องถึงแล้วเดี๋ยวไหว้ศพเพิ่นก่อนนะครับจะข่าวเด้อนะครับพี่น้องอันนี้ลุงนะครับ อันนี้ลุงนะครับ เอาเดี๋ยวไหว้ศพก่อนครับ
ยังแซ่บเลยยังแซ่บเลยบอกอันเนี้ย
เนี่ย แซ่บปะของฝาก
ของฝากของฝาก
ของฝากน้ำทางผู้อร่อยพวกนี้ โอ้ยเขาเขากำยังดีสนะยาย น้องยาย แซ่บปะลุง
ยัง แซ่บแซ่บแซ่บ
เสื้อมาฝากกันสามมัดสี่มัดพี่น้องนะครับผมให้ผู้เฒ่ากินนะครับ มื้อแลงเป็นสวดอภิธรรมคืนแรกเด้อพี่น้องนะครับ สวดอภิธรรมคืนแรกนะครับผมนี่คือบรรยากาศงานคนก็ ก็ยามแลงตอนนี้ประมาณสี่โมงแล้วครับผมประมาณสี่โมงนะครับ นะครับเพิ่นก็จัดที่ไว้ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่งประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ฟังทางเต้นก็ให้ แขกที่เพิ่นอยู่มาสวดอภิธรรมนะครับผมฟังคุณก็เฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องผ่าหมูผ่าหยังอยู่นะครับผมมาไปถ่ายบ่ได้ดอกก็มันสิติดเหลืองเนื้อมันแดงนะครับผมมันขาหมูแล้วนะครับฟังคุณนะครับผม พี่น้องเฮาก็โฮมกันมื้อแลงก็สิหลายกว่านี้พี่น้องครับ นะครับบรรยากาศนี่ละงานศพงานที่เราไม่ค่อยอยาก ทุกคนไม่ค่อยอยากเจอแต่มันมัน มันหนีบ่มุมหรอกพี่น้องนะครับ ครับบรรยากาศพี่น้อง อืม อันนี้คือมัคทายกนะครับผมมัคทายกเสียม <laughs> เออนะครับ
ความดันกำลังขึ้นสามร้อย
<laughs> นี่พี่น้องข้างนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรองนี่แหละทางเข้าบ้านนะครับผม คัดกรอง จุดคัดกรองเวลาคนที่มานะครับผมนี่ต้อง จอดรถจังซี่เลย ทางเข้ามานะครับผมผมก็จอดรถข้างนอกก่อน เข้าบ้านก็ไปทางนี้นะครับผมเข้าบ้านก็คือเข้าไปทางนี้นะครับผมก็คือไปกางเต็นท์แล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะครับผม ละอยู่นำเราจนฮอดมื้อเอาเราออกป่าพี่น้องค่อยสิเข้าบ้านพักต่อบอสนัดวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับผมซ้อมใหญ่นะครับผมแล้วยี่สิบแปดพักบวงสรวงทีมหนึ่งวันแล้วก็ วันที่ยี่สิบเก้าเราเปิดวงที่กุดชุมนะครับพี่น้องครับ เอานะครับผม บรรยากาศแล้วนะครับผมในบ้านนะครับ ไปพี่น้องนะครับผม ย่างเข้าบ้านนะครับบ้าน ฝากบ้านยายติดกันเนี่ยนะพี่น้องฝากกันคนละหลังนะครับผม เก็บของเก็บหยังก่อนแล้วก็สิเตรียม เนื้อเตรียมตัว ออกมาสวดอภิธรรมเพิ่นนะครับผม สวดคืนแรกนะครับผม อ่าคุยกับญาติพี่น้องแล้วนะครับผมเผาวันจันทร์นะครับผมเผาวันจันทร์ที่ยี่สิบหกนะครับผมก็สิเผาแล้ว เอาย้ายออกป่าแล้วผมก็สิ คือสิได้เดินทางเลยนะครับผม ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ ไม่เกินสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นก็ถึงบ้านพักก็ประมาณ สุดละทุ่มสองทุ่มพุ่นละพี่น้อง พี่น้องที่ซ้อมในยี่สิบหกก็ที่ได้ซ้อมน้ำเพิ่นสองมือนะครับผม มือออกป้าก็สิทำประทาอารมณ์อร่วยไปก้อนนั้นแล้วเนาะ ส่วนที่แล้วเนาะอันเก็บของเก็บหยังนะครับผม ส่วนสิออกป้าแล้วก็สิส่วนสิเอาเผาส่วนหยังก็สิบ่ายสามส่วนที่เก็บของหยังก็สิ โมงหาหกโมงแลงมันสิค่อยจะได้ออกนะครับผมเอาพี่น้องนะครับผม ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมเดินทางมาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวจะคลิปหน้าจะ เป็นยังไงเดี๋ยวจะมีถ่ายเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมที่ให้การติดตามทินกร ชาแนลเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ